สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ก็ทำการทักทายสอบถามเข้ามาในช่องนะ ว่าเมื่อไหร่จะสามารถซื้อ PlayStation 5 ได้แบบเดินไปที่หน้าร้านได้เลย ไม่ต้องทำการต่อสู้แย่งชิงเพื่อให้ได้มาเหมือนกับทุกวันนี้นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแถวๆ quarter ที่ 3 หรือว่า quarter ที่ 4 ของปีนี้นะ ก็แถวๆประมาณกรกฎาสิงหานะครับ หรือว่าถ้าแย่มากๆเนี่ยก็อาจจะไปถึงธันวาเลย แต่ว่าวันนี้ผมมีข่าวที่อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับสำหรับคนที่รอซื้อเครื่อง PlayStation 5 อยู่ ภาวะการขาดตลาดนี้นะครับ อาจจะดำเนินไปถึงปี 2023 เลยนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับว่าเกิดขึ้นจากอะไร คลิปนี้สนับสนุนโดยมูมอแอปซื้อของออนไลน์ที่มีสโลแกนว่า ซื้อไปได้ลดแชร์ไปได้รับ สนใจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับผม ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการจะผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยโรงงานเขาไม่ได้ทำการผลิตเองทั้งหมด บางส่วนก็ผลิตเองนะครับ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็ไปทำการซื้อชิ้นส่วนต่างๆเข้ามาประกอบ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง PlayStation 5 ขาดตลาดมันไม่ได้หมายความว่า Sony ผลิตไม่ทันอย่างเดียว แต่มันอาจจะยังหมายถึงโรงงานอื่นๆนะครับที่เขาไปทำการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เข้ามาประกอบเป็นเครื่อง PlayStation 5 ก็ผลิตไม่ทันเหมือนกัน ดังเช่นหลายท่านอาจจะเคยเห็นรายงานผ่านตาไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับของ CNBC ว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับทำให้มีความต้องการชิปนะแล้วก็ Semiconductor ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะว่าต้อง work from home นะครับหรือว่า learn from home กันมากขึ้นนะ ทุกคนก็ต่างหา gadget นะทั้งตัวคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าส่งผลต่อสินค้าสำหรับความบันเทิงด้วยนะ ทั้งตัว Xbox Series X Series S แล้วก็ PlayStation 5 ซึ่งผมก็จำได้นะครับว่าก่อนหน้านี้เคยรายงานข่าวไปว่าสถานการณ์ที่ชิปมันหายเนี่ยนะหรือว่าการหา Semiconductor ไม่ได้เนี่ยมันน่าจะกลับมาได้ประมาณ quarter 3หรือว่า quarter 4ของปีนี้ แต่ตอนนี้นะครับก็มีรายงานข่าวออกมาจากเว็บไซต์ thegamer.com นะว่าเจ้าตัว Semiconductor เนี่ยอาจจะยังขาดตลาดไปนะจนถึงปี 2023 โรงงานไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่ผลิตตัว Semiconductor ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg ว่าการขาด Semiconductor เนี่ยนะครับอาจจะยาวนานมากกว่าที่เราคิดไว้นะ แล้วก็อาจจะต้องรอถึงปี 2023 เลยนะครับ กว่าที่สถานการณ์การผลิตชิปพวกนี้เนี่ยจะกลับมาเป็นปกติ ซึ่งโรงงานนี้นะครับเขาก็ทำการผลิตตัว Semiconductor เนี่ยให้กับ Apple Qualcomm แล้วก็ AMD ด้วย แต่ถ้าก็อาจจะมองนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยจริงๆแก้ไขได้ง่ายมากนะก็แค่เพิ่มพลังการผลิตเท่านั้นเอง แต่ตามข่าวนะครับเขาก็บอกว่าการจะเพิ่มพลังการผลิตในสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะ มันจะต้องใช้ระบบวิศวกรรมนะครับ ซึ่งกว่าจะจูนเซตได้ ก็ต้องใช้เวลาเป็นปีๆ กว่าจะปรับระบบนะครับให้เพิ่มพลังการผลิตได้มากขึ้น ก็ต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน พอมาถึงตรงนี้นะครับก็เลยอยากให้คนที่กำลังรอเครื่อง PlayStation 5 ทำใจไว้นิดนึงนะ ว่าเราอาจจะต้องต่อสู้นะครับ แย่งออเดอร์กันเพื่อให้ได้เครื่องมา น่าจะเป็นแบบนี้อีกนานทีเดียวเลยแหละ สิ่งที่น่าคิดนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วกระแสความแรงของทั้งตัว PlayStation 5 แล้วก็ตัว Xbox Series X เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวความแรงของคอนโซลเองนะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นจากสถานการณ์ของโลกด้วย ที่ทำให้คนเนี่ยก็อยากได้เครื่อง Entertainment Unit มาไว้ที่บ้าน ก็เลยทำให้เกิดการขาดตลาดอย่างรุนแรงแบบที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ใครที่มี PlayStation 4 อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะต้องอดรนทนเล่นไปก่อนนะ เพราะว่าในความเป็นจริงตอนนี้ก็ยังไม่มีเกมอะไรเด็ดๆที่ออกมาสำหรับเป็น PlayStation 5 โดยเฉพาะ ก็ยังพอไหวนะครับ อาจจะ frame rate ตกไปบ้าง Performance ไม่สะใจบ้าง แต่ก็ยังมีเกมเล่น หรือว่าอีก way นึงนะครับ ถ้าทนไม่ไหวจริงๆ ก็ถอยปู่นินมาก่อน แต่ก็ต้องไม่ลืมนะว่าปู่นินก็มีข่าวเองนะครับ <laughs> ว่าจะออกเครื่องอัปเกรดมาเหมือนกัน เป็นเกมเมอร์ช่วงนี้ทำไมมันลำบากเหลือเกินเนี่ย ลุงแมวก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะ ทั้งการรอคอยเครื่องเล่นเกมใหม่นะครับ อีกทั้งการ work from home หรือว่า learn from home ด้วย ขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ จะได้เล่นเกมด้วยกันไปนานๆนะ แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดยังไงกับข่าวนี้บ้าง คุณคิดว่าเราจะสามารถหาซื้อ PlayStation 5 ได้แบบเดินไปที่ร้านแล้วก็ซื้อเลยภายในปี 2021 นี้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะต้องรอไปถึงปี 2022 2023 แบบที่ข่าวเขาว่ามา คิดยังไงก็แชร์ความเห็นกันมาสนุกๆได้นะครับผม ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะ donate นะครับสมทบทุนให้อาหารน้องกระต่ายนะ ก็สามารถโอนมาที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้ครับ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะไม่เสียอะไรเลยนะ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม ตัวลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ